เล่นกับน้องเบาๆหน่อยทุย ไอ้สำรวยนี่ก็ เล่นเขาเจ็บก่อนนะ อ้าวจะเล่นกับหมาหรือจะเล่นกับพ่อ ความดื้อความซนไม่เป็นรองใครจริงไอ้สำรวยเนี่ย นู่นพี่ทุยก็มาหา นู่นพี่ทุยก็ชวนเล่นอยู่นู่น ไปนู่นไป เล่นกับพี่ทุยนู่น เห็นเป้าหมายแล้ว เป้าหมายคือหางไอ้ทุย อ้าว เจอลูกแมววิ่งแต่อยู่ริมป่าข้างทางเนี่ย ตัวเท่ากับไอ้สำรวยเลย โอ้อยู่ไปก็โดนแม่งูกินก็ตะกรวดเอาไปกินแน่ กลางท้องนาเลย ไปเดี๋ยวมาอยู่ด้วยกันเดี๋ยวก่อน ขี่มอเตอร์ไซค์มาจ้าเอ๋พอดีเลย หนูหลงมาจากไหนเนี่ย นี่ไงเจอในป่าข้างทางตัวเท่ากับสำรวยเลย เดี๋ยวจะให้มาอยู่เป็นเพื่อนกันละ โอ้ ชื่อนำโชคให้ชื่อนำโชคเพราะเจอ แล้วต้องมีโชค ว่าดุด้วยเห็นหมาดุด้วยโอ้มานำโชคว่าเดี๋ยวไปอยู่ด้วยกันมา ปล่อยให้อยู่ในป่าถ้าไม่ตะกรวดเอาไปกินก็งูเอาไปกินแหละ ป่าหญ้าข้างทางเลยท้องนาทั้งนั้นซ้ายขวาเอ๊ะหลงน่าจะ ติดรถใครมาแล้วหล่นอ่ะนะ น่าจะแมวเลี้ยงนี่แหละ สะอาดด้วย โอเคมาอยู่ด้วยกันกับพ่อไปลำปอดเลย นำโชคนำโชคไป ตัวเท่ากันเลยนำโชคกับสำรวย สำรวยก็ยังไม่แน่ใจขนพองเลยได้เพื่อนมา อ่ะเป็นเพื่อนกันนะเป็นเพื่อนกันนี่ชื่อนำโชคนะสำรวยนะ ไม่แน่ใจว่าตัวอะไรวะ ไม่เคยเจอเพื่อน นี่ดำปลอดเลย พอมีแซมขาวนิดนึง ชื่อนำโชคนะ ชื่อนำโชคนะ มุดแล้ว มุดโซฟาไปแล้ว สำรวย สำรวย เห็นเพื่อนใหม่ใช่ไหม จะไปทำเพื่อนใหม่นะ อย่าทำนะ เป็นเพื่อนกันนะ ดม ดม แปลกใจ เอ๊ะ มาจากไหนวะ ดม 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 แปลกใจ เอ๊ะ มาจากไหนวะ เอานะ อยู่ด้วยกัน ไหนๆ ก็หลงละ นำโชคนะ นำโชค ชื่อนำโชค ไอ้นายกระดูกก็เกิน ไอ้นั่นอย่างกับเสือดำ เดี๋ยวก็คงเข้ากันได้ น้องนำโชค น้องนำโชคมาอยู่ใหม่ ไม่เอานะ ไม่เอา เดี๋ยวเราต้องเป็นเพื่อนกันนะ อยู่ด้วยกัน แล้วมาคอยดูกันต่อไปนะครับ ว่าน้องนำโชคกับสำรวยจะเป็นเพื่อนกันได้ไหม ตอนนี้ดุมากเลย นำโชค คอยติดตามชมกันนะครับ